เริ่มให้ถูกอ่ะ มันหนูจะงงเอง ถ้าหนูเริ่มถูกอ่ะ คำต่อไปมันจะไหลมาเองนะคะ อ่ะ เอาแปล แปลสิ What do you want to work หรือจะตอบเลย ก็ได้นะ
What do you want to work?
อือฮึคำไหนไม่ได้ถามเลย ถามเป็นคำนะ ครูไม่แปลให้นะ หนูต้องฝึกแปลเอง หนูถามเป็นคำศัพท์ที่ครูเลยมา อืม มีทั้งหมดหกคำเนี่ย หนูไม่ได้คำไหนคะ What do you want to work คำไหนไม่ได้คะ
Want want ค่ะครู
ต้องการ อืม
เอ่อคุณต้องการทำงานอะไร
Very good ตอบอาชีพมาเลย ค่ะ
I am a เอ่อ
หนูก็ตอบ
teacher ค่ะ
English teacher
Teacher a piano
ไม่ หนูต้องการทำงานอะไร
English
หนูเป็นอยู่แล้วนี่คะ ครูสอนเปียโนอ่ะ หนูก็ต้องตอบว่า ครูถามว่าหนูต้องการทำงานอะไร หนูตอบให้ตรงคำถาม English teacher
ก็ English teacher.
Very good. Next question.
What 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 do you want to be?
อือหือ Answer
What do you want to be?
คำไหนคะ
To be.
เป็น be แปลว่าเป็นค่ะ be แปลว่าเป็นค่ะ
Want คุณต้องการเป็นอะไร
อืม ก็คือพูดถึงอาชีพอยู่
ค่ะก็ student English
หนูจะเป็นนักเรียนแล้วเหรอคะ หนูหนูอยากเป็นครูอังกฤษ
เอ่อ teacher teacher English.
ไม่ใช่เหรอคะ English teacher หนูต้องสลับกันค่ะ มันไม่เหมือนภาษาไทย
English teacher.
เช่นเสื้อฟ้า เสื้อฟ้า หนูเรียกว่าไงคะ เสื้อฟ้าภาษาอังกฤษอะ
Shirt blue
ไม่ค่ะเราเรียก
ถูกไหม
blue shirt ค่ะ เราจะสลับกัน มันไม่เหมือนภาษาไทยหนู จะให้เขาเหมือนเราไม่ได้ เราอะต้องเหมือน <laughs> เราต้องแปลเขา เราต้อง เราต้องเข้าใจเขาว่ามันไม่เหมือนกัน มันไม่ มันเรียงไม่เหมือนกันไง อ่า โอเค next
When do you work wake up?
อือหือ
Wake up
อืม
ตื่นกี่โมง
อืม อันนี้จริงๆแปลว่าเมื่อ ไหร่เนาะ
I wake up
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่อ่า I wake up seven
At ค่ะ I wake up at seven
at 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 seven a m ค่ะ
Very good ไม่ต้อง ไม่ต้องค่ะแล้วนะ โอเค next
What time do you have breakfast?
What ไม่มี s เอาใหม่ What time
What What time do you have breakfast?
Good.
I breakfast
I have breakfast.
at I have breakfast at eight A M.
Eight ทอทหารค่ะ eight
Eight eight
สระเอออ่างทอทหารค่ะ
eight
eight a m ไม่ใช่
eight eight.
อืม โอเค next one good next one
How do you practice
Practice.
English?
Practice อืม
Practice
English
Practice English.
Ah, very good.
Practice English. How do you practice English?
Good.
Practice
Practice.
Practice practice แปลว่าเอ่อฝึกฝน
เดี๋ยวก่อนหนูพูดให้ถูกก่อน practice
Practice
Practice.
Practice
Good ฝึกฝน yes ฝึกหัด ฝึกฝน ฝึกซ้อมอืม
Practice
Yeah, how do you practice English?
Practice เอ่อ I see you see YouTube Google
Google.
Google.
Ah, very good. Next one. That. Okay, next one.
Who house is who
Whose.
house is it?
หนู who ไม่ได้
Whose
who มันแปลว่าใคร
house
yeah whose house?
whose whose house is it?
It ค่ะ ก้อน it ค่ะ อันสุดท้ายอ่ะ
Whose house is it?
Good.
Whose house is it?
Is it อืม is ก็เหมือนอิสระไง
Is it
is it อือหือ
Is
It's อืม
uh it I is uh,
It's my parents' house.
mom and
ผู้ปกครองก็ได้ค่ะ
is my.
It's my parents.